เขาพระวิหารลุกเป็นไฟ ตชด ยี่สิบสอง ผนึกทหารพราน ยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซล สั่งสอนเขมรล้ำเส้น เขาพระวิหารเดือด ไทยจัดโปรยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซล สะเทือนเลื่อนลั่นทั้งพนมดงรัก เมื่อกองทัพไทยตบเกียร์ห้า จัดหนักที่เขาพระวิหาร หลังฝั่งนู้นลองของรุกล้ำอธิปไตย งานนี้ ตชด ยี่สิบสอง จับมือทหารพราน ยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซล สั่งสอนแบบไม่ยั้งมือ มาดูวินาทีนักรบตำรวจเขียว หรือ ตชด ยี่สิบสอง และเหล่านักรบชุดดำทหารพรานครับ ที่ร่วมแรงร่วมใจเฝ้าหน้าด่านแบบถวายหัว หลังมีรายงานว่าฝั่งเขมรพยายามเคลื่อนไหวผิดปกติบริเวณแนวหน้า ทหารไทยไม่รอช้า เปิดฉากโต้ตอบด้วยอาวุธหนัก จนเสียงดังไปถึงเสียมราฐ การปะทะครั้งนี้บอกเลยว่าไทยจัดเต็มทุกรูปแบบครับ ยิงใส่แบบไม่ยั้งให้รู้ว่าใครคือเจ้าของพื้นที่ตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นปืนเล็กยาว ปืนกล หรืออาวุธสนับสนุน จัดไปแบบโปรโมชั่นชุดใหญ่ไฟกระพริบ จนฝั่งนู้นต้องล่าถอยกลับไปตั้งหลักแทบไม่ทัน ความคืบหน้าล่าสุด ทหารไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ และพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญรอบเขาพระวิหารไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จครับ แหล่งข่าวรายงานว่าทางนู้นสูญเสียหนัก จนแทบไม่มีเสียงตอบโต้ออกมา สรุปสั้นๆ คือ ไทยจัดการได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สมศักดิ์ศรีชายชาติทหาร คุณผู้ชมคิดยังไงกับไม้ตายชุดใหญ่ของ ตชดและทหารพรานรอบนี้ คอมเมนต์ไทยชนะ มาให้กำลังใจทหารไทยกันหน่อยครับ
ระวังทางปีกขวาให้กับกอไผ่ขบวนเหล็กด้วย
พี่พี่แก